สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ บีฟัน เว็บหนึ่งนะครับ คล้ายๆแบบ BitMiner ครับ วิธีสมัครคือเอาที่อยู่กระเป๋า Bitcoin ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ไปปุ๊บ เราก็เลยเราก็มากดเริ่มทำเลยครับ แล้วกดไปที่ถอดเน็ตนานให้กดมาว่าอะไรบ้านประมาณนี้นะครับ เราก็กดเริ่มทีนี้ พอสมัครได้ปุ๊บจะมาหน้านี้นะครับ ถ้าสมัครแรกๆ ตอนนี้จะเป็นสิบซาโตชิต่อนาทีนะครับ แต่อันนี้ผมอัปเดตไว้ บิตคอยน์มันก็ก็เลยกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหกซาโตชินะครับ ต่อนาทีที่ผลได้นะครับ แล้วทีนี้เราสมัครมาปุ๊บเราก็ไม่ได้ทำอะไรครับ แต่ถ้าเราอยากอัปเดตก็อัปเดตได้นะครับ พอเรามีเงินฝากแบบไม่ต้องเอาจากกระเป๋าก็ได้ครับ เอาจากที่เขาให้ฟรีๆมามาอัปเดตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ครับ ส่วนตรงแถวเนี้ยจะนิยมใช้กัน วิธีซื้อก็คือ หนึ่งพันซาโตชิ เราก็จะซื้อได้หนึ่งซาโตชิต่อนาที หนึ่งหมื่นซาโตชิก็ได้สิบซาโตชิต่อนาทีนะครับ ส่วนวิธีซื้อก็คือง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ของผมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหกซาโตชินะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผมจะซื้อ หนึ่งหมื่นซาโตชินะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมบอกว่าคุณได้ซื้อสี่ซาโตชินาที ทีนี้ที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกซาโตชินะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นเป็นสิบซาโตชิต่อนาทีปุ๊บแล้วแต่เราว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ครับ ถ้าเราซื้อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ หนึ่งร้อยซาโตชิต่อนาทีเพิ่มอีกนะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนการถอน อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ซาโตชินะครับ มีน้องคนหนึ่ง คอมเมนต์ในเว็บบอกว่า จะถอนขั้นจะถอนขั้นต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง ถอนไปเราต้องรอประมาณ ยี่สิบ วัน ทางเว็บถึงจะโอนเข้าไป เพราะว่า น้องคนนั้นบอกว่า คนเล่นเยอะถอนเยอะ ทำให้การโอนกัน มันช้าหน่อย แต่เพื่อนๆคนไหนถ้าสนใจก็สมัคร ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ของฟรีอย่าไปซีเรียสอะไรมากครับ ว่างๆก็ทำไป <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ